พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกอัญชลีอธิวลังอายจทาสันติทาสัตตาปรสกชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญัญเจปุริโสกะยิรา กะยิราเทนังปุณณปุณัง ตัมหิฉันทังกะยิราธา สุโขปุญญัสสะอุจจโยติณบัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องที่พึ่งชีวิต เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาปสาทะ ประดับปัญญาบารมีแก่สาธุชนทั้งหลาย โดยสมควรแก่เวลา วันธรรมสวนะ คือวันพระ เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาแห่งเราทั้งหลาย ทรงบัญญัติไว้ให้เป็นวันบำเพ็ญทาน รักษาศีล ฟังเทศน์ เจริญภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ ซึ่งพุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติต่อเนื่องกันมาแต่โบราณกาล ปัจจุบัน มีความเปลี่ยนแปลงของโลกได้วิวัฒนาการไปอย่างรวดเร็ว ผู้ที่มีโอกาสจะไปวัดได้ หรือ ผู้ที่ใคร่ต่อการปฏิบัติธรรมก็สามารถ สมาทานศีลฟังเทศน์ทางสถานีวิทยุหรือโทรทัศน์ได้ ซึ่งย่อมอำนวยประโยชน์สำเร็จเป็นสุขสมบัติได้ดังปรารถนา อันชีวิตคือความเป็นอยู่ของมนุษยชาติ ที่เกิดมาในสังขารในโลกนี้ ย่อมปรารถนาสิ่งยึดเหนี่ยวอันเป็นเครื่องนำพาชีวิต ให้มีความสุข ความเจริญ บิดามารดาผู้ก่อกำเนิดบุตรธิดา ต่างสรรหาสรรพสิ่ง ที่จะทำให้บุตรธิดายึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่ง จึงได้นำคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระพุทธศาสนา มาอบรมบ่มจิตใจ สร้างอุปนิสัย วาสนา บารมีให้แก่ลูกๆ ตั้งแต่อ้อนตั้งแต่ออกยังไม่รู้ความ คำสั่งสอนอันเป็นเบื้องต้นมีเพียงสองคำเท่านั้น พระพุทธวจนะสองคำนั้นขยายออกไปถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ พระ ได้แก่คำว่าบุญและบาป บิดา มารดา ญาติผู้ใหญ่ ปู่ ย่า ตา ยาย ตลอดทั้งพี่ป้าและน้าอา จะบอกลูกสอนหลาน เช่น สอนให้ยกมือไหว้พระ พร้อมทั้งบอกว่าเป็นบุญ ห้ามปรามมิให้กระทำในสิ่งไม่ดี พร้อมทั้งบอกว่าเป็นบาป คำว่าบุญกับบาป จึงเกาะติดเป็นอุปนิสัยต่อเนื่องกันมา จึงเป็นที่พึงทราบกันดีว่า บุญ คือความดีงาม ให้ผลเป็นความสุข บาป คือความชั่ว ให้ผลเป็นความทุกข์ เราทุกคนจึงปรารถนาเป็นคนมีบุญ ความเจริญ คนมีบุญนั้น ย่อมมีนานาประการ เช่น คนรูปร่างสวยงาม ก็เรียกว่าคนมีบุญ คนร่ำรวย คนมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด ก็เรียกว่าคนมีบุญ ตลอดถึงคนที่มีบิดามารดาหน้าตาดี มีพี่น้อง มีเพื่อนฝูงต่างๆ เหล่านี้ล้วนกล่าวได้ว่าก็เป็นคนมีบุญมาทั้งนั้น ต่างแต่จะมีบุญมากน้อยเพียงใด แม้นที่เราเกิดมาเป็นคนก็ขึ้นชื่อว่าบุญนำมาเกิด คำว่าบุญนี้ย่อมทราบกันดีแล้วว่าเป็นนามธรรม มีแต่ชื่อเท่านั้น มิได้มีรูปร่าง ต้นเหตุที่เกิดของบุญเรียกว่าบุญญสมุทัย มีอยู่3ประการ <coughs> คือ อโลภะ ความไม่โลภ อโทสะ ความไม่โกรธ อโมหะ ความไม่หลง การทำบุญจะทำอย่างไรก็ตาม จะต้องทำโดยมีเจตนาความตั้งใจ เพื่อลดความโลภของตนให้น้อยลง เบาบางลงจนถึงที่สุดหรือหมดสิ้นก็ดี เพื่อลดความโกรธให้ลดน้อยลง เบาบางลงจนถึงที่สุดหรือหมดสิ้นก็ดี เพื่อลดความหลงงมงาย คือความรู้ไม่จริง รู้ผิดผิดถูกถูก หรือไม่รู้เลย แล้วอบรมบ่มเพาะให้เกิดสติปัญญา ความรอบรู้ อันเป็นคุณธรรม บรรเทาความหลงให้เกิดวิชา ที่เป็นเหตุข้อปฏิบัติให้ถึงความสิ้นทุกข์ได้ในที่สุดก็ดี รวมแล้วเรียกว่าบุญญสมุทัย ต้นเหตุแห่งบุญ เปรียบดังรากเหง้าอันจะทำให้บุญเกิดขึ้น บุญกิริยาวัตถุ วิธีทำบุญแยกออกเป็น3อย่างคือ ทานามัย บุญที่เกิดด้วยการบริจาคทานคือการให้ ศีลมัย บุญที่เกิดด้วยการบริจาคสรรพวัตถุสิ่งของตนที่มีอยู่ให้แก่ผู้อื่น จะเป็นการให้เพื่อบูชาคุณ เช่น บุตรธิดาให้เพื่อบูชาบิดามารดา หรือให้เพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์เช่น ผู้ประสบเคราะห์กรรมภัยพิบัติเป็นต้น การให้บริจาคทานด้วยความตั้งใจ เป็นการแสดงออกถึงน้ำใจอันดีงาม ด้วยความเสียสละของที่รักของที่หวงแหน อันเป็นของของตนอันน่าจะเสียสละได้ยาก ฉะนั้น การให้ทานจึงเป็นบุญเพราะกำจัดความอยากได้ ความตระหนี่เหนียวแน่น ที่ฝังซ่อนอยู่ในหัวใจของปุถุชน อันเป็นการชำระจิตใจของผู้ให้นั้น ให้เกิดความบริสุทธิ์มากกว่าเดิม อันหนึ่ง เพื่อจะจดจำไว้ง่ายนะ ให้ในนั้นเป็นบุญนอกตัว เพราะการให้เป็นการบริจาควัตถุสิ่งของที่มองไม่เห็น หรือเป็นการบริจาคสิ่งของที่มองเห็นเป็นรูปธรรม และการให้ยังเป็นการทำบุญที่ทำโดยง่าย เป็นที่นิยมกันโดยทั่วไป ในการที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลบุญบุญญราศีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว จงเป็นอดีตนิสัยบุญญาเขตอภิบาลคุ้มครองท่านสาธุชนทั้งหลาย ให้ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติอุปาทวันตราย และจงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรคือ อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายสิ่งอันใด เป็นไปด้วยธรรมเป็นไปด้วยความชอบธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาแต่เพียงเท่านี้ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเส สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ